ครีษมายันในวันที่ 20 มิถุนายน เป็นช่วงเวลาที่เราจะชะลอความเร็วลงก่อนที่จะก้าวไปข้างหน้าในเส้นทางรอบดวงอาทิตย์ ซึ่งอาจทำให้ผู้ที่กำลังก้าวขึ้นรู้สึกหนัก ไม่สบายตัวเฉื่อยชาและเหนื่อยล้า ความไวต่อความรู้สึกเพิ่มขึ้น การรับรู้ทางอภิปรัชญาเพิ่มขึ้น อาการเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงพลังงานที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ และอาจส่งผลกระทบต่อผู้ที่กำลังก้าวขึ้นสู่ระดับจิตสำนึกที่สูงขึ้น ในช่วงครีษมายันวันที่ 20 มิถุนายน ผู้ที่ก้าวขึ้นอาจสัมผัสได้ถึงความชัดเจนที่เพิ่มขึ้น สัญชาตญาณการเติบโตทางจิตที่เพิ่มขึ้น และการเชื่อมต่อที่แข็งแกร่งขึ้นกับอาณาจักรและมิติที่สูงขึ้น นอกจากนี้ผู้ที่ก้าวขึ้นยังอาจรู้สึกถึงความสอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของตนเองมากขึ้น และมีมุมมองที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเส้นทางการก้าวขึ้น ครีษมายันที่โลกกำลังก้าวช้าลงเป็นเหตุการณ์บนท้องฟ้า ที่เกี่ยวข้องกับวงโคจรของดาวเคราะห์รอบดวงอาทิตย์ สภาพบรรยากาศส่งผลต่อรูปแบบสภาพอากาศ และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศบนโลก เช่น ความกดอากาศความผันผวนของอุณหภูมิและรูปแบบของลม ทั้งหมดนี้มีบทบาทโดยตรงในการชะลอความเร็วของครีษมายันบนโลก เนื่องจากเป็นเหตุการณ์บนท้องฟ้าที่เกี่ยวข้องกับวงโคจรของโลกของเราที่โคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นหลัก ช่วงของดาวเคราะห์นี้ทำหน้าที่เป็นจุดสมดุลก่อนที่จะเปลี่ยนผ่าน ไปสู่ปีใหม่ของโลก วันที่ 26 กรกฎาคม และประตูไลออน วันที่ 8 สิงหาคม เป้าหมายของการขึ้นสู่สวรรค์คือการพัฒนาอย่างรวดเร็ว เพื่อให้สอดคล้องกับไทม์ไลน์ของโลกใหม่ โดยทำงานจากสถานที่แห่งความรักแสงสว่างและความจริง การขึ้นสู่สวรรค์จะถูกกระตุ้นให้รักษาบาดแผลภายใน ให้มีอยู่และมีสมาธิกับโลกใหม่อย่างมีสติ เพื่อยอมรับบทบาทเป็นเจ้านายมนุษย์ และผู้ร่วมสร้างในการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของโลก ร่างกายมนุษย์สามารถรักษาตัวเองได้ มีความฉลาด และแข็งแกร่งเพียงพอที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่เกิดขึ้น ในช่วงครีษมายันนี้ พลังงานจากดวงอาทิตย์และรหัสแห่งแสงของพระคริสต์กำลังกระตุ้นขึ้นในหลายหลายส่วน เพื่อช่วยในกระบวนการรักษาที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ พลังงานของดาวเคราะห์นี้กำลังเตือนสติตนเองถึงแสงแห่งอำนาจสูงสุดบนดาวเคราะห์นี้ เตรียมการที่จะเคลื่อนขึ้นสู่จุดสูงสุดเพื่อแสดงออกถึงพลังแห่งโลกใหม่อย่างแท้จริง ในช่วงครีษมายันที่วงโคจรของโลกกำลังชะลอตัวลงเราจะพบกับการชะลอตัวและการเปลี่ยนแปลงในวิถีของเรา ขณะที่เราเตรียมที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่ขั้นต่อไปของการเดินทางรอบดวงอาทิตย์ สำหรับดาวเคราะห์และบุคคลที่เคลื่อนขึ้นสู่จุดสูงสุดอย่างมีสติ การเปลี่ยนแปลงในช่วงครีษมายันวันที่ 20 มิถุนายน จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างเด่นชัดในระดับรวมไปสู่ระดับจิตสำนึกที่สูงขึ้น วิวัฒนาการ และการจัดตำแหน่งร่วมกับพลังงานของดาวเคราะห์ ซึ่งเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับการพัฒนาตนเอง การเติบโตการรักษา และการมีส่วนสนับสนุนการยกระดับการสั่นสะเทือนของดาวเคราะห์โดยรวม การปรับจูนความถี่เหล่านี้จะสร้างการรักษาที่ทรงพลัง และสนับสนุนกระบวนการยกระดับเตรียมเราให้พร้อมสำหรับครีษมายันที่กำลังจะมาถึงในวันที่ 20 มิถุนายน ผู้ที่ยกระดับกำลังเคลื่อนตัวผ่านไทม์ไลน์หลายเส้น ความทรงจำระดับเซลล์ของเหตุการณ์ในอดีตปรากฏขึ้นเพื่อเคลียร์และปลดปล่อยอย่างเต็มที่ การบรรจบกันของไทม์ไลน์นี้เปิดประตูสู่มิติที่สูงขึ้น ทำให้พลาสมาโฟตอนิกสามารถทะลุผ่านเกตเวย์ได้มากขึ้น ในขณะที่การสั่นพ้องของชูมันยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นผลให้ผู้ที่ยกระดับกำลังรวมเอาจิตสำนึกผลึกในระดับดาวเคราะห์ เราจะได้เห็นและรู้สึกถึงการเร่งความเร็วของพลังงาน การเร่งความเร็วโอกาสมากขึ้นในการก้าวกระโดดแบบควอนตัมไปสู่ธรรมชาติหลายมิติของตนเอง ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มเปิดกว้างและขยายออกไปสู่ความจริงที่ตระหนักรู้ถึงโลกใหม่ ครีษมายันเดือนมิถุนายนกำลังนำมาซึ่ง การตรวจสอบความเป็นจริง การปลุกให้ตื่นความไม่แน่นอนการค้นพบใหม่บทใหม่ จิตสำนึกที่สูงขึ้นการเติบโตของจิตวิญญาณ การจัดเรียงการสั่นสะเทือน การอัปเกรดระบบวงจรจันทรคติครั้งนี้ยังนำมาซึ่งโอกาสที่น่าตื่นเต้น สำหรับการค้นพบตัวเองที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การสำรวจการผจญภัยการเดินทาง และการย้ายถิ่นฐานจักรวาลกำลังชี้นำปกป้อง และสนับสนุนผู้ที่กำลังไต่ระดับขึ้นขณะที่พวกเขาเดินทางผ่านช่วงชีวิตที่ไต่ระดับขึ้นนี้ ปัจจุบันเรากำลังอยู่ในกระบวนการผสานความถี่จักรวาลที่สูงขึ้น ซึ่งได้รับจากเหตุการณ์หลายมิติในเดือนพฤษภาคม และต้นเดือนมิถุนายนเร่งการขยายตัวของจิตสำนึกของมนุษย์และร่างกายแสงมิติที่สูงขึ้น การปรับจูนกับความถี่เหล่านี้จะสร้างการรักษาที่ทรงพลัง และรองรับกระบวนการไต่ระดับขึ้น ซึ่งเตรียมเราให้พร้อมสำหรับครีษมายันเดือนมิถุนายนที่จะมาถึง ในขณะที่เราเคลื่อนผ่านไทม์ไลน์ต่างๆ ความทรงจำระดับเซลล์ของเหตุการณ์ในอดีต จะปรากฏขึ้นเพื่อล้างและปลดปล่อย การบรรจบกันของเส้นเวลาเหล่านี้เปิดประตูสู่มิติที่สูงขึ้น ทำให้พลาสมาโฟตอนิกสามารถทะลุผ่านประตู และ spike resonance ชูมันได้มากขึ้น เป็นผลให้เรารวมเอาจิตสำนึกผลึกเข้าด้วยกันในระดับดาวเคราะห์ ผู้ที่กำลังก้าวขึ้นกำลังประสบกับความรวดเร็ว โมเมนตัมกำลังเร่งความเร็วขึ้น มอบโอกาสในการก้าวกระโดดแบบควอนตัมไปข้างหน้าสู่ธรรมชาติที่แท้จริง ในมิติต่างๆของคุณทุกสิ่งจะเริ่มเปิดออกและขยายตัวในสนามควอนตัม คืนอันมืดมิดของจิตวิญญาณมาถึงก่อนการเปิดเผย เมื่อทุกสิ่งสูญหายและทุกสิ่งดูมืดมนจากนั้นชีวิตใหม่และทุกสิ่งที่จำเป็นจะตามมา พลังงานศักดิ์สิทธิ์ของคุณกำลังเรียกคุณให้ก้าวข้ามความกลัว และข้อจำกัดของคุณโดยมีความกล้าหาญและความมั่นใจที่จำเป็น ในการก้าวขึ้นสู่จิตสำนึกในตนเองที่สูงขึ้น คุณกำลังอยู่บนเกณฑ์ของการแผ่ปีกทางจิตวิญญาณของคุณ ในทิศทางใหม่และโอบรับศักยภาพที่สูงขึ้นของคุณ คำเชิญจากพระเจ้าของคุณคือการซื่อสัตย์กับตัวเองในตอนนี้ โดยปล่อยสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์และสั่นสะเทือนภายในอีกต่อไป ก้าวออกห่างจากสิ่งของสถานการณ์ และผู้คนที่ไม่ทำให้คุณรู้สึกสงบและมีชีวิตชีวา คุณกำลังก้าวขึ้นและไขว่คว้าสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าในตัวเอง และบางครั้งนี่หมายถึงการละทิ้งสิ่งที่จำเป็นเสียก่อน พลังงานของครีษมายันที่กำลังจะมาถึงจะนำพาความศรัทธาใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ และพลังภายในที่จะละทิ้งสถานการณ์ และสิ่งต่างๆที่ฉุดรั้งคุณไว้ ด้วยความกล้าหาญและความมุ่งมั่นภายในที่เพิ่มขึ้น คุณจะก้าวไปข้างหน้าต่อไปด้วยมุมมองที่ตระหนักรู้ในชีวิตที่สูงขึ้น จิตวิญญาณที่ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดจะไว้วางใจในจักรวาล แม้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะดูไม่แน่นอน สิ่งนี้กระตุ้นให้เราทุกคนมีความศรัทธาว่าทุกสิ่งทุกอย่าง จะดำเนินไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของเราเสมอ ตามจุดประสงค์อันศักดิ์สิทธิ์เวลาทิศทางและความสอดคล้องกัน ความรักแสงสว่างและพรครีสมายันอันศักดิ์สิทธิ์ แหล่งที่มาของแรงบันดาลใจโดย Ascension LightWorkers ด้วยรักและขอบคุณ